ครับช่วงที่ 2 ของรายการฟ้าวันใหม่นิวส์ประจำวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2558 นะครับ
ค่ะ
นี่เลยปีใหม่เนี่ยนะครับเลยมา 1 เดือนแล้วนะ
1 เดือนแล้วเร็วมากเลยนะคะ
ครับ 1 เดือนแรกของปี 2558 เนี่ยไปแล้วนะครับอีก
ค่ะ
11 เดือนก็จะฉลองปีใหม่กันแล้วน้องหนึ่ง
โอ้โหพี่ <laughs> พี่มองไกลไปถึงนั่นเลยเหรอคะ
<laughs> ครับปีนี้วันหยุดเยอะนะ
เหรอคะ
วันหยุดยาวๆเยอะมากนะครับนี่ก็วันแรงงานเนี่ยก็หยุดยาวก่อนหน้าวันแรงงานเนี่ยก็มีหยุดเทศกาลสงกรานต์นะครับ
อืม โอ้ใช่ โอ้ใช่ใช่
ปีนี้หยุดยาวกันเยอะก็
ค่ะ
นะครับหลายๆครั้งเนี่ยก็ย้ำเตือนกันเรื่องวันหยุดยาวๆเนี่ยนะน้องหนิงนะ
ค่ะ
มันจะกลายเป็นวันอะไรล่ะเรียกว่าวันที่
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุเยอะมีผู้เสียชีวิตเยอะนะครับแล้วก็เศรษฐกิจช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยลดการเดินทางบ้างก็ดี
เยอะเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็ดีหรือว่าถ้าจะไปเที่ยวก็เที่ยวกันในประเทศนี่แหละนะคะก็ช่วยกันสนับสนุนการท่องเที่ยวไทย
ครับ ครับ ครับ
นะคะ
ละนะครับมาติดตามข่าวลงรายละเอียดนะน้องหนิงในช่วงที่2นะครับประเด็นวันนี้เนี่ยทีแรกเนี่ยเมื่อวานเนี่ยจัดรายการเสร็จเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็กลับไปก็นั่งรถก็คิดไปนะคิดว่าวันนี้เนี่ยข่าวของเรื่องของสหรัฐอเมริกากับ เรื่องที่เข้ามาเรียกว่าจุนจ้านในประเทศไทยเนี่ยคงจะกระแสคงลดลง
อืม ค่ะ
คิดว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ปรากฏว่าไม่นะ
ไม่เลยนะคะ
ครับเช้ามาวันนี้หนังสือพิมพ์หลายฉบับเนี่ยก็พาดหัวข่าวกันเรื่องนี้อีกแล้วนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างเนี้ยอย่างไทยโพสต์ที่อ่านไปแล้วเนี่ยครับบอกว่าสนช.เชิญทูตแจงนะครับยังข้องใจแดเนียลล้ำเส้น
ค่ะในวันที่ 11 กุมภา
นะครับอารมณ์ความรู้สึกก็ยังรู้สึกไม่
มันยังไม่ซาลงไปนะคะ
ท่านทูตดอนปริวัติวินัยนะครับท่านรัฐมนตรีช่วย
ค่ะ ค่ะ
ว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านใช้คำว่าสร้างบาดแผล
ใช่สร้างบาดแผลในใจคืออย่างว่าถ้าหากว่าจบที่นายแดเนียลรัสเซลเนี่ยถ้าจบตรงนั้นเนี่ยมันจะซาแต่บังเอิญว่าลงพื้นที่ไปในพื้นที่อีสานอีกเนี่ยสิ
นะครับ กับ นั่นก็เรื่องหนึ่งด้วยนะครับเรื่อง
นั่นน่ะสิ
โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาเจนชากีเนี่ยก็แถลงตอกย้ำอีกนะครับเรื่องอุปทูตก็ว่าอีกแล้วเรื่องที่น้องหนิงว่าก็คือเรื่องที่ส่งเลขาอุปทูตส่งเลขาลงไป
ค่ะ อืมใช่ใช่ ค่ะ
ในพื้นที่เสื้อแดงไปพูดคุยกับแกนนำระดับพื้นที่ของคนเสื้อแดงนะครับก็เลยกลายเป็นความที่มันรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่จบนะครับความเคลื่อนไหวเรื่องนี้
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยนะครับความเคลื่อนไหวเรื่องนี้นะครับคุณ คนนี้ครับ กิติวศรีนนท์
อืม
นะครับเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
เป็นรองประธานกรรมาธิการการต่างประเทศของเนี่ยของสนช.น้องหนิงคุ้นชื่อท่านกิติวศรีนนท์ไหม
ไม่ค่อย
ท่านกิติวศรีนนท์เนี่ย
ค่ะ
ท่านเคยเป็นทูต ที่ มหานครลอนดอน
อ๋อ
ในช่วงที่มี บังเอิญ
ค่ะ
ในช่วงที่มีสัมภเวสีไปเที่ยวอยู่
<laughs>
เดินวนเวียนอยู่แถวลอนดอนพอดี
อ๋อค่ะ
นะครับก็คุณทักษิณนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีเรื่องมีราวว่า ท่านทูตกิติณตอนนั้นเนี่ยนะ
ค่ะ
ท่านก็ ไม่ไปต้อนรับอ่ะ
อืมอืม
ไม่ไปสุงสิงด้วยก็เกิดความกระแสไม่พอใจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีข่าวช่วงนั้นว่า คุณทักษิณเนี่ย ก็ไปให้สัมภาษณ์สื่อของอังกฤษ
ค่ะ
ในทางที่เนื้อหาเนี่ย สร้างความไม่สบายใจให้กับคนไทย
อืม
นะครับแล้วก็มีข่าวในช่วงนั้นด้วย ท่านกิติเนี่ย ก็ส่งจดหมายชี้แจงไปยังหนังสือ
โอ้โห
นะครับตอนนี้เนี่ยท่านเกษียณราชการแล้ว
ค่ะ
นะครับท่านก็เป็น สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับเป็นรองประธานกรรมาธิการการต่างประเทศของสนช.เมื่อวานเนี่ยท่านให้สัมภาษณ์นะน้องหนิงนะครับท่านกิติกล่าวว่านะครับคณะกรรมาธิการ
ค่ะ
การต่างประเทศของสนช.เนี่ยนะครับได้ทำหนังสือเชิญนายแพทริกเมอร์ฟี่
ค่ะ
อุปทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยมาสอบถามและให้ความเห็นในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่จะถึงเนี่ยนะครับ ในกรณีที่แดเนียล รัสเซนผู้ช่วย รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแสดงความเห็นการเมืองที่กระทบกับประเทศไทยระหว่างเดินทางมาปฏิบัติหน้าที่ในประเทศไทยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยหลังจากทำหนังสือไปแล้วเนี่ยนะครับนายแพทริกก็ยังไม่ตอบรับว่าจะเดินทางมาตามคำเชิญในวันดังกล่าวหรือไม่นะครับซึ่งคณะกรรมการก็จะสอบถามความเห็นของนายแพทริกต่อกรณีที่นายแดเนียล รัสเซนไปพูดเพราะเรื่องดังกล่าวสร้างความไม่สบายใจและเป็นบาดแผลในใจของคนไทยตามที่คุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศได้แถลงไปนะครับซึ่งคณะกรรมาธิการอยากจะฟังความเห็นจากปากของอุปทูตสหรัฐว่าจะอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นนี้อย่างไร นะครับ คุณกิติกล่าวอีกว่านอกจากนี้จะสอบถามกรณีนายแพทริกระบุว่าเจ้าหน้าที่สถานทูตสหรัฐจะเดินทางไปพบแกนนำเสื้อแดงในพื้นที่ภาคอีสานด้วยว่าเป็นความจริงหรือไม่มีเหตุผลอย่างไรนะครับส่วนตัวเห็นว่าแม้ประเทศไทยจะเปิดเสรีแต่ในช่วงเวลาขณะนี้เป็นสถานการณ์พิเศษของประเทศ หากจะมีการกระทำดังกล่าวจริงก็อาจนำไปสู่ผลกระทบทางการเมืองได้นะครับ
อืม
ขอตั้งข้อสังเกตว่าไม่เหมาะสมที่จะไปทำกิจกรรมเช่นนี้ในช่วงนี้
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้โดยส่วนตัวเนี่ยก็อยากให้ทบทวนการเดินทางลงพื้นที่เพราะจะส่งผลกระทบทางการเมือง ขัดแนวทางการปรองดองที่ประเทศไทยกำลังดำเนินการอยู่นะครับอย่างไรก็ตามก็ยังมั่นใจว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้ไม่กระทบกับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศนะครับ เพราะสหรัฐก็ต้องการรักษาความสัมพันธ์กับไทยแต่อาจจะก้าวผิดเอาบางเรื่องไปพูดในที่สาธารณชน นะครับนี่ก็ เป็นความเคลื่อนไหวของ คณะกรรมาธิการการต่างประเทศสนช.แล้วก็เป็นความเห็นบางส่วนของท่านทูตกิติวศินนท์
ค่ะ ค่ะ
ด้วยนะครับ
เดี๋ยวรอติดตาม 11 กุมภา
เรื่องนี้เนี่ย น้องหนึ่งนอกจากสนช.แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับก็มีผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานข่าวมาว่าขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็มีความเคลื่อนไหวในสปช.สภาปฏิรูปแห่งชาติด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
โดยมีการเสนอให้มีการตั้งโต๊ะให้สปช.เนี่ยมาลงชื่อ เพื่อแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยต่อการกระทำของสหรัฐในเวลานี้นะครับนี่ก็ เรื่องของฝ่าย นอกจากรัฐบาลแล้วนะครับวันก่อนเนี่ยท่านประธานสนช.เองท่านก็แถลง
ค่ะ
นะครับชัดเจนทีเดียว
คุณพรเพชรนะคะค่ะ
ครับวันนี้ก็ มีความเคลื่อนไหวตามมาจากกรรมาธิการแล้วก็ต้องไปจับตาที่สปช.เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยสถานการณ์อย่างที่คุยกับน้องหนิงว่า
ค่ะ
เหมือนจะจบเมื่อวานหรือเปล่า
โอ้โหแต่ดู
ก็ไม่จบ
แล้วไม่น่าจะจบนะคะ
ไม่น่าจะจบนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามต่อไปเดี๋ยวใน
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ย โฆษณาไปว่าช่วงเบรกที่3ของเมื่อวานเนี่ยจะเจาะลึกเรื่องนี้โดยการสัมภาษณ์เนี่ยนะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็มีคิวแทรกมานะครับก็ไม่ได้สัมภาษณ์วันนี้เนี่ยจะ
ค่ะ ค่ะ
เจาะลึกสัมภาษณ์เรื่องนี้ด้วยนะครับ
กับคุณกสิทธิ์ ภิรมย์
ครับ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะในช่วงที่3
อดีตทูตวอชิงตันดีซี
ค่ะ
ครับท่านกสิทธิ์
ค่ะ
ภิรมย์นะครับ
แต่ท่านหนึ่งเนี่ยที่พูดถึงการเคลื่อนไหวของทางอเมริกาโดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางลงไปในพื้นที่
ครับ
ของกลุ่มคนเสื้อแดงในภาคอีสานของอเมริกาตอนนี้เนี่ยนะคะคุณอนุสิทธิ์คุณากร
อ๋อครับ
เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติพูดได้อย่างน่าสนใจคุณอนุสิทธิ์บอกว่าถ้าหากว่าอเมริกาอยากจะติดตามการเมืองไทยจริงๆด้วยความเป็นกลางเนี่ย
ครับ
ต้องติดตามทั้งสองฝ่ายนะคะ
อืม
ต้องลงพื้นที่ไปทั้งสองฝ่าย
ครับ
ซึ่งอเมริกาก็น่าจะเข้าใจว่าสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยไทยเรามีความขัดแย้งกัน โดยเฉพาะแยกกันง่ายๆก็คือเป็นเรื่องของความคิดเห็นทางการเมือง
ครับ
มีกลุ่มผู้สนับสนุนแล้วก็กลุ่มผู้ที่คัดค้านคุณทักษิณว่างั้นเถอะนะคะ
ครับ
คุณอนุสิทธิ์เนี่ยก็มองว่าถ้าหากว่าอเมริกามีความจริงใจจริงเนี่ยก็น่าจะไปพบกลุ่มอื่นด้วยไม่ใช่แต่เฉพาะกลุ่มคนเสื้อแดงแต่เพียงอย่างเดียวเพื่อจะได้ข้อมูลให้ครบแล้วก็จะได้รู้ว่าอดีตของประเทศไทยเนี่ยผ่านวิกฤตอะไรมาบ้าง
ครับ
อันเนี้ยเขาจะได้เห็นหลายๆมุมอย่างเงี้ยถึงจะเรียกว่าเป็นการ ให้ความเป็นธรรมกับประเทศไทย
ครับ
มากกว่าที่จะไปฟังความข้างเดียวเนี่ยนะคะจะได้รู้ว่าไม่ใช่แค่บางพรรคบางกลุ่มที่ได้รับผลกระทบแต่ก็มีอีกหลายกลุ่มที่ได้รับผลกระทบในอดีตด้วย
ครับ
นะคะ อีกท่านหนึ่งค่ะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็พูดถึงการลงพื้นที่ ไปพูดคุยกับแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงในภาคอีสานนะคะบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานการลงพื้นที่แล้วก็ไม่ได้มีความกังวลเพราะว่าการรับฟังความเห็นเป็นสิ่งที่สามารถทำได้แต่อยากให้เป็นเรื่องของภายในประเทศที่รัฐบาลนั้นต้องการเดินหน้าสร้างความสงบและอยากให้ทุกคนเข้าใจว่ารัฐบาลเข้ามาเพื่อที่จะแก้ไขให้รัฐธรรมนูญลุล่วงและมีการเลือกตั้งส่วนกระบวนการทางกฎหมายที่ดำเนินไปเนี่ยก็เป็นคนละเรื่องกันและหากประชาชนทุกคนเข้าใจไม่สร้างความขัดแย้งก็มองว่าการเข้ามาของสหรัฐนั้นก็จะไม่มีผลกระทบใดๆต่อประเทศส่วนที่มีบางคนออกมาต่อต้านอเมริกาพลเอกอนุพงศ์ก็มองว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอยากให้มีการพูดอย่างสร้างสรรค์และก็มองในแง่ดีมากกว่า
ครับ นะครับก็ มันก็ตอนนี้ก็มีกระแสมีความคิดอยู่สองหลักนะตรงหนึ่งด้านหนึ่งเนี่ยก็
ค่ะ
จะรู้สึกว่ายังอารมณ์
ค่ะ
ยังรู้สึกว่ามันก็ถูกต้องนะ
ค่ะ
อารมณ์ที่รู้สึกว่าเอ๊ะอเมริกันมาจุ้นอะไรมากไปแล้วก็อารมณ์ยังแรงอยู่นะครับ
มันยุ่งจุนจ้านอืม
อีกกระแสหนึ่ง ก็ไม่ได้สวิงไปอีกข้างนะผมไม่พูดถึงกระแสซึ่งสวิงไปซึ่งไปอยู่อีกข้างหนึ่งเนี่ยอันนั้นมันไม่สมควรใดๆจะไปกล่าวถึงอยู่แล้วแต่แนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งเนี่ยก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะบางทีเราก็ พอหรือยัง
อื
ประมาณว่าได้
ม
action อะไรพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็
อืมอืมอืม
ในการระดับนโยบายต่างประเทศเนี่ยก็มีการเตือนว่าเอ๊ะเราอย่ารู้สึกว่าสวิงจาก
ค่ะ
มหามิตรของอเมริกัน
ค่ะ
ไปอยู่อีกด้านหนึ่งของโลกอย่างเงี้ยนะฮะจริงๆเนี่ยการที่เราสามารถจะอยู่ตรงกลาง
อืม อืมอืม ค่ะ
แล้วก็สามารถจะ คบหา กับหลายๆฝ่ายเนี่ยได้ก็ดีอยู่แล้ว นะครับเรื่องนี้เนี่ยก็ยังเป็น
อืม
ข้อที่ยังมีความเห็นกันในทางที่ก็ยึดประโยชน์ประเทศชาติเป็นที่ตั้งนะครับแต่ว่าความเห็นของผมเนี่ยนะผมก็รู้สึกว่าอันนี้ภาคประชาชนหรือต่างๆนานาพูดกันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ความรู้สึก
ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึกความเป็นเจ้าของชาติน้องหนิงแต่ว่าถ้าเราไปสังเกตจากการแสดงออกของไม่ว่าจะเป็นท่านนายกไม่ว่าจะเป็นท่านทูตดอนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์พรเพชรเองก็ตามเนี่ยนะครับแม้ว่าดูแล้วจะหนักแน่นเนี่ยแต่ทุกคำพูดทุกถ้อยคำทุกประโยคเนี่ย
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลั่นกรองอย่างดี
กลั่นกรองมาเป็นอย่างดีเพื่อไม่ให้กระทบความสัมพันธ์นะคะ
ครับท่าทีเป็นผู้ใหญ่มากเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จริงๆผมไม่กังวลมากหรอก
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามสถานการณ์กันทั่วไปแค่นั้นเองแล้วก็เกรงว่าเรื่องของ นี่แหละประเด็นที่ลงไปลงพื้นที่เนี่ยแหละ จะทำให้เกิดกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวกัน
อืม ค่ะ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเวลาก็มายุ่งเรื่องพวกนี้แล้วก็จะไปอ้างเรื่องว่าอยากเห็นความปรองดอง
อืม
ในประเทศไทย ก็ปรองดองปรองดองแต่อย่างที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย การไปเจอฝ่ายเดียวในคู่ขัดแย้งอยู่ตลอดเวลานี่พูดถึงเราต้องไม่พูดถึงแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว
อืม ค่ะ
นะครับตั้งแต่ท่านทูตคริสตี้เคนนี่
ค่ะ
เองก็ไปเจออยู่ตลอดเวลาไปถึงสำนักงานนปช.ก็ยังไป
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเห็นชัดเจนอยู่ว่า ในเมื่อคนที่บอกว่าเรียกร้องให้เกิดการปรองดองเนี่ยเทไปข้างหนึ่ง
อืมอืม
อันนี้เนี่ยปากกับใจไม่ตรงกัน
อืม ค่ะหนิงว่าประเด็นนี้ด้วยหรือเปล่าที่ทำให้คนไทยรู้สึกมาก
สหรัฐอเมริกานะฮะ รู้สึกไม่จบรู้สึกไม่จบรู้สึกไม่จบ
รู้สึกมากในช่วงนี้ด้วยเพราะว่าไม่ได้เป็นครั้งนี้ครั้งเดียวที่พี่โอบอกแหละค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการลงพื้นที่มาโดยตลอดหรืออย่างเมื่อวานนี้ที่แกนนำในโซเชียลมีเดียของกลุ่มคนเสื้อแดงเองก็พูดถึงคริสตี้เคนนี่ด้วยเช่นเดียวกันว่าก็ลงพื้นที่
ครับ ครับ ใช่
แล้วก็มีการไปพูดคุยตลอดเวลา
นะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นท่าทีของสหรัฐทีนี้ผมเองเนี่ยกังวลว่า สหรัฐเองเนี่ยเขาก็ไม่หน่อมแนมนะ
ค่ะ
เวลาเขาจะวางนโยบายคนระดับทูตของประเทศเบอร์หนึ่งของโลก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวแทนของประเทศนั้นเนี่ย จะขยับตัวไปทางไหนเนี่ย คงไม่ใช่จะปลอดจากนโยบายโดยสิ้นเชิง
คิดมาแล้วใช่ไหม
คิดมาแล้วผมหมายถึงอย่างนั้น
มียุทธศาสตร์แล้วใช่ไหมที่ทำแบบนี้
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าห่วงอยู่ นะครับอ่ะไปตรวจสอบอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเรื่องของที่พูดถึงตั้งแต่เมื่อวานต่อเนื่องมาวันนี้อีกเหมือนกันเรื่องมาตรา 44
ที่จะยกเลิกอัยการศึกมาใช้อันนี้แทน
นะครับ นะครับเมื่อวานเนี่ยคุณสุวพันธ์ตันยุวัฒนะนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับกล่าวถึงข่าวที่ว่า
ค่ะ
กลุ่มที่ปรึกษาคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับคสช.เนี่ยนะครับเสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคสช.ใช้อำนาจมาตรา 44 แห่งรัฐธรรมนูญชั่วคราวหรือออกกฎระเบียบอื่นที่ไม่เหมือนกับกฎอัยการศึกมาใช้แทนกฎอัยการศึกนะครับว่า ตนเนี่ยไม่ทราบเรื่องดังกล่าวและยังไม่เคยศึกษาประเด็นนี้จึงแสดงความอะไรไม่ได้ และไม่รู้ว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ คุณสุวพันธ์เนี่ยบอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเรื่องนี้เนี่ย คงต้องมีการประชุมหารือร่วมกันซะก่อนที่จะออกมา เป็นนโยบายหรือการแสดงความเห็นนะครับ
ค่ะ
นะครับ
อีกท่านหนึ่งค่ะพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงกระแสข่าวนี้เช่นเดียวกันนะคะบอกว่ายังไม่ทราบเรื่องนี้แต่จากการประเมินสถานการณ์แล้วมองว่ายังไม่ถึงเวลาที่ต้องใช้ยาแรง นะคะคือแปลว่ามาตรา
ครับ
44 นี้คงจะแรงกว่ากฎอัยการศึกนะคะ
แรงกว่านะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าสถานการณ์การเมืองนั้นยังไม่มีแรงกระเพื่อมเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดถึงแม้ว่าจะมีคนออกมาแสดงความเห็นกันมากขึ้นในช่วงนี้แล้วก็มีการเรียกตัวเข้าไปทำความเข้าใจก็ตามเนี่ยนะคะก็คนที่ออกมาแสดงความเห็นทางการเมืองคสช.จะพิจารณาเพื่อเชิญตัวมาพูดคุยแล้วก็คิดว่าทุกฝ่ายคงจะเข้าใจที่ผ่านมานายกมีนโยบายชัดเจนค่ะอย่างเช่นกรณีของสหรัฐนายกก็ได้บอกว่าเราทำได้เพียงแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลได้เข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมืองและแก้ปัญหาความขัดแย้งเอาประชาชนเป็นที่ตั้งส่วนสหรัฐจะทำอะไรก็เป็นเรื่องที่สังคมพิจารณาถึงมารยาทของเขาแต่นายกไม่ต้องการทำให้เกิดความขัดแย้งเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะทั้งไทยและก็สหรัฐต่างฝ่ายต่างก็อยู่อย่างโดดเดี่ยวไม่ได้หรอกทุกคนก็ต้องมีสังคมเพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีอะไรที่หนักหน่วงรุนแรงนะคะแล้วก็ยังพูดถึงกรณีที่นางกุสุมาสิริโกมุตอดีตสสพรรคเพื่อไทยออกมาแนะให้รัฐบาลและนายกเปิดใจกว้างกับสหรัฐอเมริกา
ครับ ครับ ครับ
ก็ตอบว่าท่านนายกเนี่ยใจกว้างอยู่แล้วคนที่พูดเรื่องนี้ก็ควรจะใจกว้างด้วยเหมือนกันนะ
ครับ
นายกเนี่ยควบคุมอำนาจการปกครองมาเพราะว่ารัฐบาลขณะนั้นไม่มีอำนาจทุกอย่างหยุดชะงักหมดทำให้ประชาชนเดือดร้อนถ้าปล่อยไว้แบบนั้นก็จะเกิดภาวะที่หนักกว่านี้อย่างกรณีของคุณยิ่งลักษณ์ทุกอย่างก็เปิดให้เข้าสู่กระบวนการทุกคนเรียกร้องความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายปปช.และก็คุณยิ่งลักษณ์ก็มาได้เปิดข้อมูลให้สังคมรับรู้แบบมีกฎกติกานี่คือความใจกว้างของพลเอกประยุทธ์และคนที่พูดแบบนี้เปิดใจให้กว้างแล้วหรือยังนี
ครับ <laughs> นี่ก็ถามกันถามเขาเรียกถามจี้ใจกันอย่างนี้นะถามจี้ใจดำกันอย่างเงี้ยนะครับ
่ ค่ะ
<laughs> นะครับความเคลื่อนไหว นะครับในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับวันที่2กุมภาวันอะไรนะวันจันทร์เนี่ยแหละมั้งพรุ่งนี้นะครับ
พรุ่งนี้ค่ะ
ก็ ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ไป ภารกิจเนี่ยก็จะไปพบปะเกษตรกรนะครับแล้วก็ประชุม คณะกรรมการนโยบายข้าวและบริหารจัดการข้าวดบขเนี่ยนะครับ ที่อำเภอพิมายจังหวัด
ค่ะ
นครราชสีมานะครับก็ พอเห็นมีกำหนดการนี้เกิดขึ้นนะหลายฝ่ายก็นึกไปถึงเรื่องที่ตอนท่านนายกไปที่ขอนแก่น นะครับแล้วก็เกิดมีนักศึกษากลุ่มดาวดิน
อืม ค่ะ ดาวดินชู3 นิ้วเนี่ยนะคะ
นะครับไปชูไป5คนไปยืนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็มีความกังวลว่าเอ๊ะท่านนายกจะไปแล้วจะเกิดเหตุการณ์คล้ายๆอย่างนี้เกิดขึ้นไหมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเรื่องนี้เนี่ย พลโทธวัฒน์สุขปลั่งแม่ทัพภาคที่2ซึ่งดูแลพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับกล่าวว่าตนเนี่ยมีความมั่นใจในระบบการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับนายกรัฐมนตรีในการลงพื้นที่ครั้งนี้นะครับโดยได้มีการประสานการทำงานร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจและพลเรือนในพื้นที่นะครับซึ่งเชื่อว่าประชาชนทั่วไปจะมีความเข้าใจดีว่านายกรัฐมนตรีทำงานเพื่อประชาชนนะครับ ส่วนการเคลื่อนไหวของกลุ่มที่อาจจะออกมาแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านนายกรัฐมนตรีขณะนี้ทางการข่าวยังไม่มีรายงานปรากฏว่าจะมีกลุ่มใดออกมาเคลื่อนไหว
อืม
แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ดูแลเรื่องนี้อยู่และไม่ประมาทนะครับทั้งนี้ในการลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาครั้งนี้นะครับเกรงว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอยเหมือนที่จังหวัดขอนแก่นหรือไม่นักข่าวถามเนี่ยนะครับท่านแม่ทัพภาคที่2พลโทธวัฒน์ก็กล่าวว่า ทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้เตรียมความพร้อมและเพิ่มความระมัดระวัง พร้อมกับนำเหตุการณ์ที่ขอนแก่นมาทบทวนเพื่อเป็นบทเรียนทั้งนี้เชื่อว่าคงจะไม่เกิดปัญหาใดๆขึ้นนะครับ
ค่ะ เพราะการเดินทางลงพื้นที่ในครั้งนี้เนี่ยเป็นการเดินทางเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร
ครับ
เรื่องของข้าวนะคะแล้วก็มีกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเป็นเจ้าภาพก็เลยเชื่อว่าคงไม่น่าจะมีความเคลื่อนไหว
ครับ อ๋อ ครับ
อะไรใดๆแล้วก็ออกมาต่อต้านซ้ำรอยเหมือนกับที่เกิดขึ้นที่ขอนแก่นส่วนการดูแลรักษาความปลอดภัยเนี่ยนะคะพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดก็บอกว่าก็เป็นไปตามปกตินะคะไม่ได้มีการดูแลรักษาความปลอดภัยเป็นพิเศษแต่อย่างใดค่ะเพราะว่าเป็นหน้าที่รับผิดชอบของทางจังหวัดมีเพียงการเตรียมเรื่องของการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวรวมถึงการติดตามให้การช่วยเหลือเกษตรกรเท่านั้นเอง
อ๋อครับครับครับ
ค่ะ
อ่ะ ไปอีกเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่เกาะติดอยู่บนหน้าหนึ่งเหมือนกันเมื่อกี้ไทยโพสต์ก็ลงเรื่องนี้ก็คือเรื่องที่
ค่ะ
คณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
ก็มีดำริว่าจะ ยุบรวม
อืม
ผมไม่แน่ใจว่าท่านใช้คำนี้หรือเปล่านะแต่ก็หมายถึงว่า
ค่ะ
รวมของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติกับสำนักกับผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะครับมารวมกันเป็นคณะหนึ่ง
ผู้ตรวจการแผ่นดิน ค่ะ ค่ะ
มี11คน
อืม
นะครับแล้วก็ เปลี่ยนชื่อเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินและพิทักษ์สิทธิ ของประชาชน นะครับ
อืม
บอกว่าเพื่อแก้ปัญหาความซ้ำซ้อนนะครับเมื่อวานเนี่ยคุณรักเกชา แช่ฉายนะครับรองเลขาธิการ
แฉฉาย ค่ะ
รักษาการเลขาธิการสำนักผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยกล่าวถึงเรื่องนี้ว่านะครับ ว่าเราเนี่ยเคารพในการตัดสินใจของกรรมาธิการยกร่างนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาสปช.ขอความเห็นเราก็ส่งความเห็นไปนะครับ ก่อนนี้คณะกรรมาธิการยกร่างก็เดินสายหารือกับหน่วยงานต่างๆเราก็ให้ความเห็นไปแล้วด้วยแต่ในเมื่อกรรมาธิการยกร่างมีมติออกมารูปแบบนี้เราก็ต้องเคารพความเห็นของกรรมาธิการยกร่างนะครับ อย่างไรก็ตามกระบวนนี้ถือเป็นเพียงขั้นต้นเท่านั้น ยังต้องผ่านอีกหลายขั้นตอนและอาจมีการแปรยติแก้ไขอีกนะครับซึ่งเราก็ยังไม่ทราบว่าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไงแต่วันนี้เราก็ยังเดินหน้าทำหน้าที่ของเราอยู่นะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ก็มีหลายฝ่ายที่แสดงความไม่เห็นด้วยอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ท่านหนึ่งที่ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยคัดค้านการควบรวมระหว่างคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกับทางด้านของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะคะก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคัดค้านเรื่องนี้ค่ะเพราะมองว่าภาระหน้าที่ของสององค์กรเนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่นะคะจึงไม่เข้าใจเหตุผลของการควบรวมกันโดยเฉพาะงานด้านสิทธิมนุษยชนถือว่ามีความสำคัญมากขึ้นและก็เป็นตัวชี้ที่ต่างประเทศจับตามองเรื่องนี้ด้วย
ครับ ครับ
ถ้ามองว่าที่ผ่านมาคณะกรรมาธิการสิทธิยังมีจุดอ่อนตรงไหนก็สามารถแก้ไขได้ค่ะแต่ถ้าหากว่าควบรวมก็เห็นว่ายังไม่เป็นไปตามแนวทางที่ควรจะเป็นนะคะเห็นว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องมีองค์กรอิสระทำหน้าที่ให้ความเป็นธรรมและตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐที่ผ่านมาองค์กรอิสระใดมีจุดอ่อนก็ปรับปรุงได้ไม่เป็นปัญหาแต่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต้องมีความชัดเจนว่าบทบาทเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ใคร ตนไม่สนับสนุนหากจะโอนองค์กรอิสระบางส่วนไปไว้ที่ส่วนราชการส่วนที่จะปรับโครงสร้างของกกต.ก็คือคณะกรรมการการจัดการเลือกตั้งเนี่ยนะคะให้มีคณะกรรมการดำเนินการจัดการเลือกตั้งหรือกจต.เพิ่มขึ้นมาเป็นหน่วยงานในการจัดการเลือกตั้งมันจะแก้ไขปัญหาทุจริตเลือกตั้งได้หรือเปล่าก็มองว่าปัญหาการทุจริตน่าจะยังคงมีอยู่ค่ะแต่ต้องดูที่รายละเอียดว่าใครจะเข้ามาเป็นคนแก้ไขส่วนกรณีกรรมาธิการยกร่างต้องการลดการแทรกแซงการเมืองด้วยการกำหนดให้มีคณะกรรมการแต่งตั้งข้าราชการคุณอภิสิทธิ์ก็มองว่าเป็นเรื่องดีแต่ขณะเดียวกันหากจะไม่ให้ผู้บริหารนโยบายเข้ามาเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งมันก็ต้องมีตัวชี้วัดด้วยว่าข้าราชการที่ได้รับการแต่งตั้งจะตอบสนองนโยบายของรัฐบาลได้ค่ะ
ครับนะครับก็ ท่านอาจารย์พิสิทธิ์ท่านก็มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศนะ
ค่ะ
ครับเรื่องนี้ก็หลายๆประเด็นเนี่ยเวลาท่านมองเนี่ยท่านมองจาก การปฏิบัตินะ
คนทำงานนะคะ
ครับบางอย่างเนี่ยเราฟังข้อเสนอแล้วรู้สึกมันเอ๊ะดีมากเลยนะครับแต่บางทีเราก็งงเอ๊ะแล้วทำไมอาจารย์อภิสิทธิ์ไม่เห็นด้วยกับบางเรื่อง
ค่ะ อืมอืม
นะครับทีนี้พอไปอ่านละเอียดเนี่ยท่านมองในฐานะของผู้ที่ปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วผ่านมาเนี่ยนะครับท่านมีประสบการณ์ในการดูเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
กับการเอาประสบการณ์ภาคปฏิบัติเนี่ยไปรวมกับทฤษฎี ในการออกมาเป็นร่างรัฐธรรมนูญหรืออะไรก็ตามเถอะเรื่องนี้สำคัญนะครับอย่างไรก็ตาม
<chuckles> ค่ะ
ทางกรรมการยกร่างเนี่ยเขาก็รับฟังความเห็นมีกลไกที่รับฟังความเห็นอยู่หลายฝ่ายอยู่นะครับ
ค่ะอันนี้ยังไม่ได้เป็นมตินะคะก็ต้องเข้าสู่การพิจารณากันหลายขั้นหลายตอนเลยล่ะ
ครับ ครับจากนี้ก็มีการสัมมนากันบ้างการทำอะไรกันบ้างที่จะสามารถจะเอาความเห็นที่เป็นประโยชน์ไปใช้นะครับเมื่อวานเนี่ยสถาบันพัฒนาการเมืองนะครับก็จัดงานสมัชชาพัฒนาการเมืองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สภาพัฒนาการเมืองสร้างพลเมืองสู่สภาพลเมืองนะครับ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาสภาพัฒนาการเมืองครบรอบ7 ปีนะครับ ก็ จุดประสงค์ที่จัดขึ้นเนี่ยก็เนี่ยแหละคือต้องการแสวงหาแนวทางและข้อเสนอเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศเนี่ยแหละนะครับซึ่งก็จะได้นำเสนอต่อ สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับและนำข้อเสนอ ความคิดเห็นจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเวทีสมัชชาพัฒนาการเมืองทั้ง5ภูมิภาคนะครับเพื่อจะนำไปสู่การจัดตั้งสภาพลเมืองนะครับก็ในงานนี้นะครับก็มีเนี่ยครับศาสตราจารย์ดร.บรรเจิดสิงคเนติซึ่งท่านก็เป็นคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ รองศาสตราจารย์วุฒิสารตันชัยเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับและเป็นกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญด้วยนะครับมีคุณจินดาบุญจันทร์ประธานสภาองค์กรชุมชนมีคุณเจษฎามิ่งสมรเข้าร่วมเวทีเสวนาครั้งนี้ด้วยนะครับ ท่านอาจารย์บรรเจิดเนี่ยก็กล่าวถึงแนวคิดการจัดตั้งสภาพลเมืองนะครับก็จะเป็นข้อเสนอการกระจายอำนาจให้จังหวัดจัดการตนเองเนี่ยแหละนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาทำงานต่อเนื่องกันมานะครับ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดมากนะครับเดี๋ยว ลองไปฟังเสียงอาจารย์บรรเจิดดูนะครับ
ค่ะ
วันนี้จะมีจังหวัดจัดการเองหรือปกครองตนเองหรือไม่สภาพลเมืองเกิดอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้ามีจังหวัดปกครองตนเองหรือจังหวัดจัดการตนเองสภาพลเมืองก็จะเป็นแกนนะครับ3แกนหลักนะครับของระบบในการกระจายอำนาจนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะกล่าวโดยสรุปนะครับในเบื้องต้นผมคิดว่า พลังของภาคประชาชนที่ขับเคลื่อนมาในช่วงหนึ่งทศวรรษเนี่ยนะครับวันนี้เห็นเป็นรูปธรรม วันนี้เห็นเป็นรูปธรรมของกระบวนการในการปฏิรูปนะครับว่าอำนาจในการปกครองนั้นต้องลงมาถึงพื้นที่ ผมอยากจะเรียนนิดเดียวครับว่าในบรรยากาศของการร่างรัฐธรรมนูญ วันนี้นะครับพยายามจะเชื่อมโยงว่าสมัชชาประชาชนจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในระดับบนนะครับในการสรรหาอะไรทั้งหลาย ผมเองเป็นคนบอกว่า วันนี้เราสร้างฐานเราให้เข้มแข็งก่อนครับ คำว่าสร้างฐานของเราให้เข้มแข็งความหมายก็เปรียบเสมือนว่า วันนี้ถ้าเปรียบเหมือนกับการสร้างเจดีย์ยังไม่เห็นฐานเลยครับแต่ท่านจะเอายอดแล้วครับผมเลยคิดว่าเราต้องสร้างฐานเราให้เข้มแข็งก่อนครับเมื่อวันหนึ่งสภาพลเมืองเข้มแข็งวันหนึ่งสมัชชาพลเมืองเข้มแข็งวันนั้นแหละครับค่อยไปสู่ยอดนะ
ค่ะ ทีนี้เรามาติดตามการทำงานของสปช.กันหน่อยแล้วกันนะคะ
ครับอีกเวทีหนึ่งนะครับอีกเวทีหนึ่ง
อีกเวทีหนึ่งนะคะ
ครับ
ที่โรงแรมเดอะสุโกศลค่ะ คณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองสภาปฏิรูปแห่งชาติ หรือว่าสปช.ได้ร่วมกับสถาบันปฏิรูปประเทศไทย เขาจัดงานสัมมนาแล้วก็รับฟังความเห็นของประชาชนเรื่อง 10 ประเด็นเด่นนวัตกรรมการเมืองไทยนะคะ และประเด็นที่มีการมาพูดถึงกันมากก็คือการปฏิรูป สีกากี
โอ้ครับ
เขาก็บอกว่าวงการสีกากีตอนนี้เนี่ยมีการทุจริตร้ายแรงกว่าหน่วยงานอื่น
ครับ
อันนี้หนิงไม่ได้พูดเองนะ คนที่พูดเนี่ยอาจารย์สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์นะคะ
อืม
ท่านก็บอกเลยว่า คือตอนนี้เนี่ยเรื่องปฏิรูปตำรวจเนี่ยเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจมากเลย เพราะว่าถ้าหากว่า ไม่มีการปฏิรูปตำรวจเป็นตัวชี้วัด การปฏิรูประบบการเมืองก็จะสำเร็จผลได้ยากนะคะ
ครับ
มีความสำคัญมากขณะนั้น แล้วก็ยืนยันว่าการปฏิรูปตำรวจไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ เพราะว่าในวงการตำรวจมีการทุจริตประพฤติมิชอบรุนแรงกว่าหน่วยงานอื่น แล้วก็ยังมีนักการเมืองเข้ามาใช้เป็นเครื่องมือ ใช้เครื่องมือจากตำรวจเนี่ย ในการที่จะนะมาดำเนินการนะคะ ซึ่งหลักสำคัญในการปฏิรูปตำรวจนั้นต้องทำให้ระบบการสอบสวนของตำรวจเป็นกระบวนการที่สร้างความเป็นธรรมให้กับสังคม
อ๋อครับ
นะคะ ด้านของพลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชรอดีตรองอธิบดีกรมตำรวจก็บอกว่าเห็นด้วยกับแนวคิดในการที่จะให้ความเป็นอิสระแก่องค์กรตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่แต่งตั้งโยกย้ายและการถอดถอนเพื่อลดการแทรกแซงทางการเมือง และส่งผลให้ได้ตำรวจที่มีคุณภาพในวงตำรวจมากขึ้น รวมถึงเน้นการกระจายอำนาจและก็กระจายงบประมาณไปยังตำรวจในพื้นที่ท้องถิ่นด้วยนะคะ
ครับ นะครับก็เป็นอีกเวทีหนึ่งนะครับปกติวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีเวทีสัมมนาอย่างเนี้ยในช่วงนี้นะครับเพื่อจะระดมความเห็นกันเพื่อจะ
ค่ะ
กำหนดแนวทางการเปลี่ยนแปลงประเทศปฏิรูปประเทศให้ไปสู่เป้าหมายนะครับเดี๋ยวก็ หลายๆเรื่องก็จะเป็นข้อเสนอกันมานะครับเราก็จะเกาะติดมาทุกเสาร์อาทิตย์นะครับน้องหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้อาจจะต้องไป
ค่ะ ค่ะ พักสักครู่นะคะ
พักกันก่อนนะครับช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมา พูดคุย
ค่ะ
กับท่าน
ท่านทูตกสิทธิ์
ภิรมย์นะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ